อ่ะนอนกินอันนี้คือช้างนอนกินนะ เออนอนกินเออหาวดิหาวครับมาหนุนครับ มาหนุนหวานๆนะจ๊ะภูพิงหิวไหมจ๊ะบนสูงบนลูก โอ้โหเสียงใส โอ้โหยัดเข้าไปเลยนะครับ โอ้โหหน้าปากสูง เอิ้น มนุษย์คำที่อร่อยที่สุดของคุณแม่นะครับ โอ้บนสูง บนจ้าเสียง โอ้โหจับมาจับบน อ่ะไม่ให้ปากละโอ้คุณยาย คุณยายก็ใจร้อนเหลือเกิน คุณยายสายหมอกนะครับเอาคุณยายแตงโมนะครับ อาปากสูง โอ้โหแม่แฝดนะครับ ออน อ่ะคุณยายอ่ะ โอ้ย อ่ะแม่น้อยมา แม่น้อยนะครับ อืม นี่สามแม่กินด้วยกันเลย อ่ะหมดแล้วคุณแม่อ่ะ หมดแล้วนะครับผม แฟนเอาให้เลย อ่ะบนสูงบนสูงลูก อ่ะปากสูง สูง อ่า อืมเต้นสูงยกดิ โอ้ dancing dancing หน่อยครับสูงดึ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 ง โอ้เด็กอ้วนเรานะฮะ เดี๋ยวให้ให้แบ่งกันเลยครับแบ่งกันไปเลยนะครับผม โทษเลย อ่ะแตงโม โอเค ให้วันดีเอาไป กินไปกินอีกอ่ะ เอ๊บอ่า เฮ้ยเด็กอ้วนเราโอ้โห นะเด็กอ้วนเรากินในถังนะฮะ เอา ดวงตาเอากินอีก อ่า ส่วนคุณแม่ที่อยู่ฝั่งนู้นควานก็เอาไปให้เองนะครับผม เราก็ให้แถวๆนี้แหละ เอาเต้นหน่อยครับเต้นหน่อยอร่อยไหมจ๊ะ เอากินอยู่นะครับกินอยู่ นี่ กินอยู่นะครับอ้าปากให้พ่อดูหน่อย เคี้ยวยังไงเอาดิเอา โอ้โห ปากเลื่อนเลอะหมดเลยนะครับ อืมดูดูการเคี้ยว อ้าปากดิอ้าปากกว้างลูก ว่าไงจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะชอบไหม อืมจ้า อร่อยเหรอจ๊ะ ชอบกินมะหนุน อาปากอาปากดิอาปากนั่งเลยนั่งลงเนอะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงดิ นอนนอนลงก่อนนั่งลง อ่ะนั่งลงดิลูกเอ้ยทำอะไรทำได้หมดนั่งดีมาเพ่เพ่นั่งลงเพ่เพ่ เอ้ย นอนลงนอนลงเออลงนี่ดิ โอ้โห อาปากดิ อ่ะนอนกินอันนี้คือช้างนอนกินนะ เออนอนกินเออหาวดิหาว หาวดิหาวดิหาวหาว หาวหาว อ่าลุกก็ได้ก็ลุกอ่ะขอบคุณจ้ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา อ่ะบ๊ายบายบนกวงสูง อึ๊บกวงเอ้าเอ้าเอ้าขอบคุณจ้าเสียง ขอบคุณครับสวยๆหน่อยสวยๆคนครับ ดังๆลูกครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ครับ